อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะรวยไม่ทันตั้งตัวคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี มีนครับ
ราศีที่ในช่วงนี้จะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ ใน12ราศีเนี่ยทุกคนปรารถนาเรื่องรวย คำว่ารวยแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยไม่ใช่แปลว่าชาวราศีมีนทุกๆคนที่เกิดราศีมีนจะรวยทุกๆคน มันต้องมีเหตุปัจจัยถ้าดวงชะตาชาวราศีมีนคนใดมีพื้นดวงชะตาในพื้นชะตากำเนิดตามวันเดือนปีเวลาเกิดว่ารวย ช่วงนี้ มีเกณฑ์รวยแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะบางคนไม่ได้มีพื้นดวงว่าจะรวยแม้ว่าเกิดราศีมีนก็มีดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีมีนอยู่ยาวไปจนถึงปี 2565 มีเกณฑ์รวยแบบปุบปับฉับพลัน ที่ป่วยใจต้องเลิกป่วยใจ ที่หมดแรงต้องเลิกหมดแรง และกลับมาพลิกฟื้นคิดหาหนทางใหม่ๆ ที่จะกลับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตดังนั้น ระยะเวลาจากนี้ประมาณ 2-3 เดือน ให้คุณที่เกิดในราศีมีน เลิกป่วยใจคิดใหม่ทำใหม่ ไหว้พระทำบุญ แล้วกาดอย่าตกสถานการณ์อย่างนี้นะครับอย่าไปสเปะสปะเก็บตัวคิดวางแผนลงมือทำ ลุยมีโอกาสรวยแบบไม่ทันตั้งตัวจะเป็นโอกาสที่ตั้งหลักปักฐานได้มั่นคงได้ร่ำรวยได้อย่าลืมคุณมีเวลาจากนี้ไปอีกประมาณ2ปี ปี 2565 เดดไลน์เพราะนั้นจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะเริ่มต้นเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช็คเสื้อให้ก่อนโอ้ยดูดีมากเลยนะคะ
แหม พอคนมันจะรวยอ่ะ
พอรวย
ราศีมีนเหมือนกัน ก็คือรวยจากการแบบว่ารีวิวขายของคือทำมาทุกอย่างแล้ว
คือจริงๆแล้วบุโกะเป็นคนที่ชอบรีวิวตั้งแต่แรกอยู่แล้วเวลาที่ใครส่งของอะไรมาให้รีวิวเนี่ยเราก็ช่วงโควิดเราจะรีวิวให้ฟรีเลยและสำหรับบุโกะเป็นคนที่ดูแลตัวเองด้วยถูกต้องไหมเวลาที่จะรีวิวหรือไปขายของหรือไปเจอใครก็แล้วแต่ตัวมันก็ต้องหอมด้วยถูกต้องไหมคะบุโกะก็เลยต้องพกของดีๆติดตัวเอาไว้นั่นคือมาดามฟินนั่นเองค่ะ จะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะจะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะจะไม่รวยได้ยังไง
โอ้โห
เดี๋ยวฉีดถึงขนาดนี้ไม่เปลืองเหรอ
ไม่เปลืองเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาจะขายของเราต้องอินกับสินค้าอย่างบุโกะเป็นคนที่ใช้จริงๆอย่าง
อือหือ
อืม
มาดามฟินเนี่ยบุโกะใช้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่รู้จักแรกๆเลยเพราะว่าแม่มดดำแนะนำ
อืม
อืม
ปกติพี่มดดำจะต้องเสียเงินซื้อผู้ชายตลอดนางบอกว่าบุ๊กเอาน้ำหอมมาซิเดี๋ยวจะจัดดูซิว่ามันจริงหรือเปล่านางก็หยิบเนี่ยฟิน in Black ขึ้นมาแล้วฉีดที่ตัวมันเพิ่มเสน่ห์ตรงไหนด้วยพอเต้นป้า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 เฮ้ย
กินออกกินออก
กลิ่นออกแล้วที่สำคัญเฮ้ยกลิ่นมันไม่ใช่เหมือนในขวดน่ะมันเป็นกลิ่น signature ของนางเป็นเฉพาะตัวของนางพอมันถูกกับเหงื่อเราไง มันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งกลายเป็นว่านางมีเสน่ห์เย้ายวน
เออ
นี่คือหนึ่งเรื่องแล้วนะอีกหนึ่งเรื่องที่หนูพิสูจน์ก็คือว่าหนูก็หยิบอีกกลิ่นหนึ่งขึ้นมา ที่พกเอาไว้ก็คือนี่เลยนี่มอร์ฟินสีเขียวเพราะอยากให้เองดูแบบใสๆอยาก
เออ
คือกลิ่นนี้จะใสๆ
ให้เป็นดูแบบผู้หญิงแบบ บริสุทธิ์ดูเก๋ๆไม่ใช่แค่สองกลิ่นนี้ไม่ใช่แค่มอร์ฟินหรือฟิน
เออเออ เออเขามีอีกหลายกลิ่นไม่ใช่เหรอ
เขามีกลิ่นหนึ่งและผสมผสานกันได้ด้วย
เอามา
พกมาอีก
นี่ไง
พกมาได้อีก
ฟิน in Love
เออ
หนูก็ฉีดฟิน in Black ใช่ไหมกับฟิน
อืม
in Love ผสมกันเมื่อกี้เดินเข้ามาในสตูอย่างแรกรัศมีแขทักไม่ใช่ถามเลยพี่บุโกะตัวหอมมากเลยน้ำหอมของอะไร
อืม
บอกทายมาสิคำแรกที่รัศมี พูดออกมาคือ counter brand ทั้งนั้น
อืม
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเป็นน้ำหอมแบรนด์ของไทยอย่างมาดามฟินอ่ะเดี๋ยวฉีดให้ดูเอานี้ก่อน
สองงาน สองงาน
นี่
ฟิน in Black ผสมก่อนปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วผสมอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ
ผสมอีกกลิ่นหนึ่ง
มอร์ฟินดูสดใสเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย
เออพี่ต้องการมอร์ฟีนมานานละ
มอร์ฟินฟินแล้วก็นี่ถูดูก็หนูหน่อย
นี่ อันนี้เราผสมส่วนมากจะแค่2กลิ่นมั้ยหรือว่าทั้ง3กลิ่นได้เลย
จริงๆ 3กลิ่นก็ได้เลย
มัน
ดมได้
ก็เหมือนที่เราไปเคาน์เตอร์แบรนด์นั่นแหละ
ใช่
แต่มันคือของเราใช่ไหมซึ่งราคามัน
ใช่ถูกต้อง
หอม
ถูกกว่า
ใช่มาดามฟินเนี่ย
อืม
เขาได้มาตรฐานนะฮะใบ cert จากที่ IFRA ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เขาขึ้นชื่อเรื่อง
เฮ้ย
ไม่พอถูกต้องหัวน้ำหอมเนี่ย
น้ำหอมอยู่แล้ว อืม
นำเข้าจากฝรั่งเศส
อืม
ดังนั้นทั้ง3ขวดนี้นะคะราคาก็ไม่แพงด้วยจับต้องได้และที่สำคัญคนในวงการบันเทิงใช้เยอะมา
โอ้ย
ก แม่
นี่มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม
ไม่พอเท่านี้นะคะวันนี้โหมีสิคะนี่คือโลชั่นน้ำหอมจ้า
ยังมีอีกเหรอ
เออเออ
โลชั่นน้ำหอมตัวนี้นะคะต่อให้เราอ้วนหรือตัวใหญ่อันนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะและที่สำคัญกันแดดได้ด้วยจ้า
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อโลชั่นเก๋มากหนูลูกถูเลยแล้วหนูกับแม่ก็ทาที่ตัวทาเลยแล้วก็ทาที่คอด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ขอล้วงเสื้อนิดนึงนะคะ
โอ้โห
แม่ขอทาด้วยที่ตัวนะคะที่คอที่ตัว
เฮ้ยมันหอม
ถ้ากลิ่นตัวเราหอมความมั่นใจเรามาต่อให้เราจะอ้วนจะผอมจะหน้าตายังไงก็แล้วแต่พอความมั่นใจมาปุ๊บวันนั้นเราจะ confident ทั้งวันเลย
โอ้แล้วก็คือใช้ทั้งสองอย่างนี้ไป
เออ
บุโกะใช้น้ำหอมก่อนสลับกันเพราะสามารถผสมกลิ่นได้วันนี้มีมามอบให้พี่ลิงแล้วก็คุณไอซ์รวมถึงผู้เข้าศึก12ราศีทุกท่านด้วย
เลย
ขอบคุณครับ นี่
และถ้าสนใจง่ายๆเลยค่ะพี่ลิงค่ะคุณ
จ๋า
ค่ะ
ไอซ์ @fin11 ได้เลยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ครับผม
มีโปรโมชั่นไหมคะ
มีโปรโมชั่นค่ะเขาบอกว่าน้ำหอมนะคะทั้ง3ขวดนี้นะคะรวมถึงโลชั่นน้ำหอมนะคะเฉพาะรายการศึก12ราศีเท่านั้นราคาแค่1,000 กว่าบาท
เฮ้ย
1,000 กว่าบาทหมดนี้5
เฮ้ย
บ้าบอ
ชิ้น1,000 กว่าบาทและที่สำคัญต้องสั่งซื้อในรายการเท่านั้นถ้าเกิดอยากได้โทรไปเลย add ไป add ไป @fin11 บอกว่ามาจากรายการศึก12ราศีต้องซื้อในรายการเท่านั้นเพราะเดี๋ยวนี้ของปลอมเยอะมาก
มีปลอมเขาบอกว่าปลอมแม้กระทั่งรูปทรงทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ถึงแม้ว่าปลอมจะคล้ายแต่พอฉีดแล้วปุ๊บเรารู้เลยว่าของปลอมดังนั้นซื้อในรายการดีกว่า
มันไม่ติดใช่ไหม
@fin11 จ้า
เอ้ย
ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูกทั้งหมด7คนด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นมี9คนไปจับธง
เย้ ก็คือขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ที่แบบแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกครั้งที่มารายการแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปก็คือจะไปปฏิบัติตัวแล้วก็อย่างที่บอกว่าค้าขายแล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ที่สำคัญคือใส่ใจในลูกค้าด้วยค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะจริงๆแล้วบุโกะแนะนำน้องๆหลายๆคนนะคะที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็หยุดอยู่บ้านนะคะลองหาในสิ่งที่เราชื่นชอบขอให้เป็นตัวเราและตั้งใจแล้วก็อินกับสิ่งนั้นที่เราขายและเราใช้เองกินเองแล้วเราเอามาขายปุ๊บเราจะรู้ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงมันอร่อยตรงไหนและข้อดีแตกต่างอย่างอื่นมันเป็นยังไงเท่านี้เองค่ะเสน่ห์ของแม่ค้าแล้วก็พูดจาเพราะๆน่ารักน่ารักเป็นตัวของตัวเองรับรองเลยว่าขายดีไม่จำเป็นต้องแบบไปโวยวายอย่างเงี้ยนะคะใช่
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุด
พร้อมมาจับเลยครับ ทีละคู่ไปรถเมย์เลือกไ
เฮ้ย
อะไรอะไรเขาให้มาจับธง
ป
เราให้เธอก่อน
ให้เราก่อนเหรอแล้วเธอล่ะ
จับเธอพวก
กว่าจะครบ9คน
นี่ผัวเมียกันนะครับคู่นี้
สามคนพวกเรามา
เอาเลยจับเลยโอเคดึงพร้อมๆกันพร้อม รอสัญญาณนะครับ ดึงครับ
สัปดาห์ที่แล้วแขก็ได้
บ้าบอว่ะ
และรัศมีแขนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุด
มอบไปเล
รับไปเลยค่ะ
ย นี่ ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะดวงดีนะ
ดวงดี สัปดาห์ที่แล้วก็ได้เงินขวัญถุงสัปดาห์นี้ก็ได้มาลุ้นสัปดาห์หน้าขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง12 ราศีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก12 ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้ แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก12ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้